ครับก็ตั้งแต่ผมฉีดมาก็หนึ่งรอบหลังจาก ฉีดพร้อมกับยาฆ่าแมลงครับมันก็จะทำให้ข้าวเขียวนานมากนะครับ
ครับ
มันแล้วจากที่ผมใช้ปุ๋ย ไร่ละเกือบลูกอะไรเงี้ยครับผมก็จะลดมาเหลือไร่ละครึ่งลูก
ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนพรัตน์สิงหเดชนะครับเป็นวัยรุ่นทำนาพิษณุโลกนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มทำฤดูนี้มาก็สองรอบครับ
สองรอบนะครับ
ทำรอบนี้มาสองรอบแล้วครับ
ครับ
อย่างแปลงนี้ก็หกไร่ผมก็จะใช้แค่สามลูกนิดๆครับใส่ปุ๋ยแต่ข้าวก็จะยังเขียวนานหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วครับเขียวอยู่อีกนานมากเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับลองชมลักษณะก็คือแตกกอและข้าวก็แน่นมาก
อืม ครับ
ข้าวเขียวแน่นตลอดเลยครับ
ครับ พอเราฉีดไปเราก็สามารถลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยได้ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
ลดมาเยอะเลยครับครับผมอยากให้ลองเปิดใจใช้ดูนะครับ
แล้ว
วีแพนต้าผลิตภัณฑ์ดีมากนะครับตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้พอเริ่มใช้แล้วก็ต้องใช้ต่อครับดีจริงๆครับข้าวเขียวแล้วก็ดีมากจริงๆครับ
โอ้โหนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูนากันครับ